สวัสดีนักเรียนชั้นป .หนึ่ง ทุกๆคนนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วในรายวิชาคณิตศาสตร์ เรายังอยู่ในเรื่องของการนับจำนวน หนึ่งถึงสิบ และ ศูนย์ ค่ะ และยังอยู่ในเรื่องของ การเปรียบเทียบจำนวนนับนะคะ แต่จะเป็นการเปรียบเทียบแบบไหน ไปดูกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ให้นักเรียนเขียนตัวเลขแสดงจำนวนรูปที่กำหนดให้ แล้วเติมคำว่ามากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งคุณครูมีไก่กี่ตัวคะ ช่วยนับสิหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คุณครูมีไข่ เท่าไหร่คะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า นับไก่ได้ห้าตัวให้นักเรียนเขียนห้าลงในช่องว่างเลยค่ะ และนับไข่ได้ห้าตัว ขอโทษค่ะ นับไข่ได้ห้าฟอง ก็เขียนเลขห้าลงในช่องว่างเลย แล้วห้ากับห้าเท่ากันไหมคะ ไก่กับไข่เท่ากันไหม เท่ากัน เมื่อเลขห้ากับเลขห้ามีค่าเท่ากัน ให้นักเรียนใส่คำว่า เท่ากับ เห็นไหมคะ ห้าเท่ากับห้า อ่ะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ คุณครูมี สมุดกับดินสอให้ นับสิคะสมุดกี่เล่ม หนึ่ง สอง สาม และสี่ อย่างนั้นสมุดมีกี่เล่มคะ สี่เล่มถูกต้องค่ะ ดินสออ่ะนับหนึ่ง สอง และสาม ดินสอมีสามแท่ง สมุดกับดินสอเท่ากันไหมคะ เท่ากันไหมเอ่ย ไม่เท่า แล้วสมุด ที่มีสี่เล่มมีค่ามากกว่าสามไหมคะ มากกว่าหรือน้อยกว่าคะ สี่มีค่า มากกว่าสาม เห็นไหมคะ เขียนคำว่ามากกว่าไป เวลาอ่านเราก็อ่านว่าสี่มากกว่าสามนั่นเอง ตัวอย่างที่สาม บัวรดน้ำกับ บัวรดน้ำกับ ดอกไม้ อ่ามาดูกันค่ะ บัวรดน้ำมีกี่อันคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า ใส่เลขห้าไปเลยค่ะ แล้วกระถางดอกไม้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหก ใส่เลขอะไรคะ หกค่ะ บัวรดน้ำ เท่ากับ ดอกไม้ไหมคะ ไม่เท่าค่ะ แล้วบัวรดน้ำที่มีห้าอันนี้มากกว่าหรือน้อยกว่าดอกไม้ที่มีหกคะ บัวรดน้ำมากกว่าหรือน้อยกว่าคะ บัวรดน้ำมีค่า มีจำนวนน้อยกว่าดอกไม้ ดังนั้นห้า น้อยกว่า หก นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะห้าน้อยกว่าหก อ่ะตัวอย่างที่สี่ค่ะ ตัวอย่างสุดท้ายของเรานะคะ ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดกัน คุณครูมีหม้อฝาหม้อ และหม้อมาให้ เห็นไหมคะอ่ะนับสิคะว่าฝาหม้อมีกี่ใบ มีกี่ฝา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด และเก้า ดังนั้นฝาหม้อมีกี่ฝาคะ เก้าฝา แล้วหม้อมีกี่ใบ นับเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหก จากที่นักเรียนเห็นฝาหม้อเท่ากับหม้อไหมคะ เท่าไหมเอ่ย ไม่เท่า เมื่อไม่เท่าแล้ว แล้วฝาหม้อมีค่า มีจำนวนมากกว่าหรือน้อยกว่าหม้อคะ มีจำนวน มากกว่า ดังนั้นเก้ามีค่ามากกว่า หก อ่า อ่านนะคะ เก้า มากกว่า หก นั่นเองอ่ะสำหรับนักเรียนคนไหนที่เข้าใจแล้วนะคะ ให้เปิดไปทำแบบฝึกหัดดังต่อไปนี้ แต่นักเรียนคนไหนที่ยังไม่เข้าใจนะคะ ให้นักเรียนย้อนกลับไปทบทวนอีกหนึ่งรอบหรือไม่ถามคุณครูในกลุ่มไลน์ได้ค่ะอ่ะ สำหรับใครที่เข้าใจแล้วมาดูแบบฝึกหัดกันค่ะ วันนี้เราจะทำแบบฝึกหัด ขอโทษค่ะ ทำใบงานที่ ยี่สิบเอ็ด เห็นไหมคะ ใบงานที่ ยี่สิบเอ็ด เลขสองกับเลขหนึ่งอยู่นี่ลูกอ่ะขอโทษค่ะ คุณครูก็ขีดเตลิด ใบงานที่ ยี่สิบเอ็ด เห็นไหมคะ เป็นรูปลิงและรูปกล้วย รูปกระรอกและรูป ถั่วที่กระรอกกิน อ่า ดังนั้นนะคะ ใครที่เข้าใจสามารถลงมือทำใบงานที่ ยี่สิบเอ็ด ทำเสร็จแล้วระบายสีตกแต่งให้สวยงามค่ะ สำหรับวันนี้วิชาคณิตศาสตร์ สวัสดีค่ะ